โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม มีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าลิขิตแห่งมนตา เปิดการ์ดที่หมอบอยู่จับคู่แล้วรับไปเลยคือนี่อย่างเป็นยุค 90 เนี่ยนะลิขิตแห่งมนตาละครน้ำเน่าดีๆนี่เองนะครับผม FC โอเค วิธีการนะครับไปที่มุมขวานะครับเนี่ยเลือกตรงนี้เลยลิขิตแห่งมนตราคลิกเลย โอเค เรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นที่ของรางวัลก่อน นี่นะครับของรางวัลที่เราสามารถที่จะได้ในการเล่นกิจกรรมนี้ ก็คือรางวัลแจ็คพอตอันนี้ให้เราเลือกได้นะเฮ้ยรางวัลแจ็คพอตนี้น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Prestige K/DA ALL Kai'Sa นะครับ โอ้ยไคสะสีทอง แถมขอบด้วยนะครับ FC ไคสะสีทองแถมขอบด้วย อันนี้ก็คือรางวัลที่เราจะได้นะครับ ก็จะมีซุม skin มีเป๋า มี orb แล้วก็มีโทเค็นนะครับ แล้วก็ orb World Orb แล้วก็ Tech Chest นะครับ เป็นชุดของมัน แล้วก็ 80 โทเค็น วิธีการเนี่ยขอไปดูข้อมูลกันนะ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่2ถึง8นี่นะหงายการ์ดโดยใช้ RP รับฟรี1โทเค็นต่อการหงายการ์ด1ครั้ง หมายความว่า1คลิกอะได้การ์ดได้โทเค็นมาฟรีๆแล้ว1อัน ไม่ฟรีหรอกมั้ง เพราะว่าแต่ละครั้งเราก็ใช้ RP แลกมาเนาะ เป็นโทเค็นเป็นของแถม แล้วก็ในการที่เราเลือกการ์ดเรามีโอกาสเล็กน้อย ที่จะได้แจ็คพอตนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเล็กน้อยมาก ยากอะจะได้ภายในการเลือกการ์ดนะ ที่2จำเป็นต้องหงายการ์ดเหมือนกันทั้ง2ใบจะได้รับรางวัลนั้นอ๋อเหมือนจับคู่นะ สามารถ reset ได้ โอเค นี่อันนี้ก็คือเอาง่ายๆนะ ถ้าใครอยากได้ไคซาสีทองก็นี่เลย 48 ครั้งคิดไปเลย 48 ครั้ง แล้วแต่ว่าครั้งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เรากดตรงเนี้ย 48 ครั้งเราได้เลย เยอะนะ โอเค ลุงขอเลือกรางวัลพิเศษก่อนเลย เลือก เฮ้ย อันนี้เท่ดี ยังอะอ๋อคง โอ้ skin ให้เยอะ เลือกเยอะมากนะครับ FC skin น่าจะเป็นระดับ Epic นะ น่าจะเป็นระดับ Epic หรือไม่ก็ Legendary นะ ลองเลือกดูแล้วกัน น่าจะเป็น Epic ลุงขอเอานี้ไปสุ่มดีกว่า นี่คือรางวัลพิเศษของลุง โอเค นี้เรามาลุ้นกันจับหาคู่ อุ้ยลืมดูเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนอะ พลาดแล้ว FC เราพลาดแล้ว ลุงพลาดแล้ว ลืมเลยว่าอันนี้คืออะไร ไม่เป็นไรลุงคิดว่ามัน มีงานสุ่มนะ ลุงสุ่มครั้งแรกปูครับ เปิดครั้งแรกได้ใช้สูตร RP นะ อันนี้ก่อนเลยละกัน ดูซิ ยืนยัน ครั้งแรกได้โทเค็นรางวัลที่ได้รับ 1 การ์ด แล้วก็รางวัลที่ได้รับ1โทเค็นคือแบบนี้หมายความว่าเรายังไม่ได้รับการ์ดนะเอ้ยเรายังไม่ได้รับ80โทเค็นนะเราได้แค่1โทเค็นมาเอง การที่เราจะได้80โทเค็นเนี่ยเราจะต้องเปิด และเจอ80โทเค็น ซึ่งไม่มีใครอยากเปิดได้ หรอกได้อะไรที่มันมีมูลค่าแพงๆนะครับ ต่อไปก็อ่ะนี่36 RP แล้ว ปึ้ง ออฟ5ลูกลุงต้องตามหาออฟ5ลูก ลุงต้องหาออฟ5ลูกให้ได้ ถึงลุงจะได้ออฟ5ลูกนะตอนนี้ลุงได้2โทเค็นไปแล้วเพราะว่าเปิด2ครั้งครั้งต่อไปออฟ5ลูกอยู่ตรงไหนนะ นี่แล้วกัน ปึ้ง ใครก็อยากได้ต่อไปต้องหาออฟให้เจอ อยู่ใกล้กันมั้งเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ อุ้ยเอา ลุงจับคู่สำเร็จนะครับหมายความว่า ลุงได้โทเค็นนี่แหละเฮ้ยลุงได้เฮดเทคเชสไปแล้ว ครับผม แต่ออฟยังไม่ได้ต้องหาคู่กันนะไม่ใช่ว่าอันนี้แจ็คพอตนี้แล้วนี้แล้วเป็นคู่กันนะไม่ใช่นะครับ FC อย่าเข้าใจผิด มันต้องอยู่ในนี้ ต่อไปก็ อยู่ติดกันหรือเปล่ามันไม่มาเอามุมนี้แล้วกัน เอาผ้าลูกโอ้ เวอร์ออฟมาลุงเปิดไปทั้งหมด5ครั้งนะครับถ้า10ครั้งลุงจะได้ออฟ1ลูก5ลูกอ่ะอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ป่ะ อันนี้อยู่นี่อันนี้ต้องอยู่นี่ป่ะอยู่นี่ดิอยู่นี่ดิอยู่นี่กัน ปึ้ง ไอเรานึกว่าออฟ5ลูกออฟเหมือนกันเป็นออฟ1ลูกบ้าดีสุดนึกว่าจะดีใจละ สรุปเปิด6ครั้งออฟ5ลูกยังไม่ออกนะ ลุ้นลุ้นลุ้น นี้แล้วกัน โอ้ได้จับคู่สำเร็จออฟ1ลูกนี่ได้แล้วเหลือนี่ เปิดไปกี่ครั้งเปิดไป7แล้ว อยู่นี่หรือเปล่า ดู โอ้ เฮ้ยออฟ1ลูกโอ้สรุปโอ้ ลุงเปิดเจอออฟ ได้อีกแล้วเหรอวันนี้ลุงจับคู่หมดเลยนะเนี่ย เปิดไปแล้ว8ครั้งออฟ5ลูกยังไม่ออก แล้วก็รางวัลแจ็คพอตที่เขาบอกว่ามีโอกาสได้เนี่ยลุงยังไม่ได้เลย จะได้เนี่ยถ้าโชคดีได้เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย ลองดูตรงนี้นะออฟ5ลูกจะออกไหมเนี่ยถ้าออกก็แจ็คพอตแตกออกก็ครบเลยยืนยัน โอ้จับคู่ได้โทเค็นนะเปิดไป9แล้วมาครั้งที่10ครั้งที่10เรามาเดี๋ยวมาดูครั้งที่10นะนี่ลุงกด10ครั้งโดยที่ไม่ได้ reset โดยที่ไม่ได้ refresh เลยนะ มาครั้งที่10ดูซิว่าครั้งที่10ออฟ5ลูกจะออกไหมแจ็คพอตรางวัลพิเศษเนี่ยจะออกไหม 1 ใน 7 1 ใน 7 นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่นี่ไหมแถวนี้เราเหมามาเลย ลุย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว10 ลูก โอเค อย่าลืมใครเปิด10 ครั้งนะการ์ดครบ10 ใบ อย่าลืมไปกดรับลุงกดรับเลยเผื่อลืมนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า10 ครั้งเนี่ยใช้ RP ไปเท่าไหร่ละไปที่ประวัติ นี่ก่อนนะใช้ไป 1,314 แล้วว่าเป็นครั้งที่ 14 ลุงเปิด 14 ดูซิว่าลุงจะได้รางวัลพิเศษไหมกับการเปิด 14 ครั้ง เรามาลุ้นกันนะครับ FC 14 ครั้งนี่ลุงจะได้รางวัลพิเศษไหม มันจะอยู่ติดกันตรงนี้หรอ ไม่มั้งมันง่ายไปหรือเปล่า อยู่ตรงนี้แล้วกัน ลองดู FC ลุย แป๊ว ได้สุ่ม skin นะยืนยัน วันนี้ลุงเกลือมากเลยนะเนี่ย 14 ครั้ง ซึ่งถ้าดูอย่างเงี้ยนะ เราคำนวณดีๆจะสังเกตว่าถ้าลุงเลือก 360 RP เนี่ย ลุงจะมีโอกาสได้ orb 5 ลูก กับสุ่ม skin ซึ่งถือว่าลุงยังไงก็คุ้มอะถ้าลุงไม่ไปต่อมันไม่คุ้มแล้วไง ถ้าเลือกก็คุ้มเพราะว่ามีโอกาสได้2อันเนี้ย ในราคาถูกอะโอเคแล้วลุงไปต่อ ครับลองดูซิว่าเปิดทุกอันเลยเนี่ย เปิด15จะได้ไหม เห็นไหมโอเคได้ skin แล้วก็อันสุดท้ายคือ 432 นี่ได้ orb 5 ลูก ซึ่ง orb ลูกละ 225 ก็ 5 ลูกเท่าไหร่ล่ะ 1,125 แต่ลุงใช้แค่ 432 ถือว่าคุ้ม ยืนยันสรุปลุงเปิดทั้งหมด 16 ครั้ง ลุงเปิด 16 ครั้งครบการ์ดทุกใบนะ แล้วรางวัลพิเศษออกใบสุดท้าย FC ก็รู้นะครับว่าถ้ามันออกมาแบบนี้แสดงว่ากิจกรรมนี้ลุงเกลือนะครับผม เกลืออีกแล้วครับ เป็นกิจกรรมที่เกลืออีกแล้วครับ โอเคงั้นเรามาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วลุงใช้ RP ไปเท่าไหร่ กับการเปิด 16 ช่อง ก็คือเปิดหมดเลย โดยที่ไม่ refresh นะครับผม 2,394 RP นะครับ กับการเปิด 16 ใบ เปิดการ์ดทั้งหมดอะ 16 ใบ คือที่จริงถ้าสมมุติว่า FC ท่านใดนะครับ เปิดแล้วได้รางวัลพิเศษแล้วก็ refresh เปิดใหม่ก็ได้นะ แต่ของลุงอะรางวัลพิเศษมันออกใบสุดท้ายไง มันเลยทำให้เราต้องไปให้สุด ซึ่งไปที่ให้สุดก็ 16 การ์ด ดูนี่ดู 6 16 2,300 2,000 ตีไป 2,400 RP นะครับ FC 2,400 RP 1,400 RP โอเคนะครับ ที่จริงอ่ะถ้าเปิดอีก 4 ครั้งอ่ะก็มีโอกาสได้กระเป๋านี่ด้วยนะ เปิดอีก 4 ครั้งมีโอกาสได้นี่ลองดูดิว่า ดูสิว่ามันจะให้ฟรีครั้งแรกอีกหรือเปล่า เฮ้ยฟรีครั้งแรกป่ะ เฮ้ยอย่างนั้น ถ้าเปิดครั้งนี้ลุงจะได้ 17 ป่ะ 17อ๋อ7ฟรีตอนนี้เรามาคิดเนี่ยก็ถ้า18ใช้36 RP ไอ้กล่องนี้ไอ้กระเป๋านี้มันกี่ RP เนี่ยพอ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  พอดีกว่านะครับ 2,400 RP พอละสำหรับลุงนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า 2,400 RP ลุงได้อะไรบ้าง ที่แน่ๆได้โทเค็นฟรีมา 17 เหรียญ ตอนนี้มาดูว่าได้อะไรบ้างก็ได้ orb มา orb dragon มา 7 ลูก กับ orb world มา 4 ลูก แล้วก็กระเป๋านี้มา 1 ใบ ผมเรามาลุ้นกันนะครับ แล้วกล่องนี้น่าจะได้มา 2 กล่องนะ ไม่ได้มากล่องเดียวเดี๋ยวเพราะว่ามันจับคู่แล้วได้กล่องเดียว แล้วก็คราวนี้ลุงขอเปิดนี่ เวอร์ เปิดสี่ครั้งดูสิ มา ได้ epic epic โอ้โอเคเลยนะ epic world นี้ได้ world นี้แจกแต่ กินระดับ epic นะถือว่าโอเคเลยแหละ คราวนี้ก็ dragon นะครับ7ลูก เปิดไปเลยทีเดียว7ลูก ดูซิว่าจะได้มากกว่า7อย่างไหม ลุ้นกัน FC ลุย อู้ได้ปลายจาก ยอด epic 1 epic 2โอ้ย dragon epic หมดเลยอ่ะ โอ้ยสุด อ้าวนี่ได้ legacy มันเฉยหลงหลง นี่ก็ legacy อ่ะ นี่ก็โอ้นี่ มาจากไหนเนี่ยธรรมดา อันสุดท้ายคือ โอ้อันสุดท้ายคือ gemstone นะครับ โอเค คราวนี้เราลุ้นกล่องนี้ลุ้นถุงนี้กันดีกว่า ชิ้นกับ5ชิ้นนะ ดูซิลุงจะได้กี่ชิ้นลุย โอ้ยลุงได้3ชิ้นคือแบบธรรมดามากเลยอีก จ้า โอเคได้ epic มา สรุปนะ เปิด orb ทั้งหมดประมาณ 11 ลูกมั้ง7บวก4ใช่ไหม7บวก4 11 ลูกแถมถุง ถุงนี้เปิดได้3 skin แล้วก็กล่องหนึ่ง รวมทั้งหมดได้ชิ้นส่วน skin มาทั้งหมด 15 ชิ้นส่วน skin ก็เท่ากับ skin ถาวร 5 อัน โอ้โหสุดยอดเรามาลุ้นกันนะ skin ถาวร 5 อันจะได้อะไร ขอเอา epic รวมกับ epic เรียงกันไปเลย ถ้ามันจะได้อะก็ได้นะ ลุ้นกัน FC ถ้ามันจะได้ ขอ skin legendary สักอันหนึ่ง ลุ้น ไอ Orange Essence นะอะไรเนี่ย โอเค ได้ skin ระดับ legacy มาเผื่อไปครับผม skin นี้ skin ที่2ตอนนี้ต้องเป็นอะไร legendary สิครับ legendary สิครับ Legendary ครับ FC Legendary ต่อเลย ขอคิงไม่ดอก คิง FC ไปดอกครับผม Legendary นะครับ FC มา skin ที่3ดูสิ ได้อะไร ลุ้นกัน ถึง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 อุ้ย Legendary อีกสักเบิ้ลได้เบิ้ล โอ้ย skin ธรรมดา เอ้า skin ตัวมันเอง สุ่มย่อยแล้วได้ตัวมัน กัดลิ้นเกลือเลย <laughs> เอาไป skin ที่ 4 นะครับ FC มา เอาละ Legendary Legendary โอเค ยังได้ skin ระดับ Epic นะครับ J4 ครับ J4 skin สุดท้ายของกิจกรรมนี้นะครับ FC เรามาลุ้นกันนะครับว่า Legendary จะเบิ้ลไหม ลุงจะได้ Legendary จะเบิ้ลไหม TikTok Legendary โอ้ ได้ Epic ครับ โอเคก็ยังดีนะ FC ได้ Epic มาสรุปกันนะครับ 2,400 RP ลุงได้กี่ skin มาดูกันเลย 1,400 RP กับกิจกรรม คือการเล่นกิจกรรมอะลุงเกลือนะ แต่พอได้ของรางวัลมาเปิดลุงว่าไม่เกลือได้5 skin นะ อันนี้ 2 อันนี้ตีไป 1,500 แล้วกัน 750 700กับ 1,500 บวก 1,820 บวกกับ 1,350 หมดที่ได้ก็คือตัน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 6,020 RP นะครับ ตีไปกลมๆเลย 6,000 RP อันนี้เราไม่รวมโทเค็นนะถือว่ากิจกรรมนี้ กิจกรรมลิขิตแห่งมนตาเนี่ยครับลุงเล่นลุงเปิดไปทั้งหมด 17 ครั้งนะครับ รางวัลพิเศษลุงออกครั้งที่ 16 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ถือว่าลุงเกลือมากเลย เพราะมันไม่ควรนะคนดวงดีมันควรจะออกครั้งแรกและครั้งที่2นะ FC นะครับผม แต่แล้วทั้งหมดที่ลุงเล่นมาเปิดทั้งหมด 17 ครั้งเนี่ยลุงได้ ออฟฟรีมา 1 ลูกนะตรงนี้นะ แล้วก็ได้โทเค็นมาทั้งหมด 7 โทเค็นครับแล้วก็ได้ ของรางวัลจากการไปเปิด orb นะครับ FC ให้มา 5 skin รวมแล้ว skin ที่ได้รู้ถ้าตีเป็นมูลค่า RP ก็ประมาณ 6,000 RP นะครับ ก็ถือว่าโอเค คุ้มหน่อย คุ้มหน่อย ก็ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องลุงด้วยนะครับ
Legendary ครับ FC Legendary